แพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวก็ออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาโรคฟรีแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่พื้นที่ของตำบลตะเคียนปมอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนค่ะ ที่โรงเรียนบ้านหนองหลักตำบลตะเคียนปมอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานเปิดกิจกรรมการออกหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจังหวัดลำพูนครั้งที่สอง โดยมีการตรวจโรคทั่วไปตรวจรักษาฟันฟรีพร้อมกับให้คำแนะนำสุขภาพเป็นการส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนและเจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นธุรกันดารห่างไกลให้ได้รับการบริการอย่างทั่วถึงโดยมีนายแพทย์สุชินคันสอนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำพูนหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่อาสาสมัครพอสวจังหวัดลำพูนและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม
ทางนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนและคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนนะคะได้มอบถุงยังชีพจากสภากาชาดไทยให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองหลักจำนวน สามสิบ ชุดและประชาชนที่ยากไร้จำนวน สามสิบ ชุดและมอบสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นแก่ผู้ประสบปัญหาทางสังคมและกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงจำนวน สาม รายเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจพร้อมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำรวจความต้องการเพิ่มเติมค่ะในการช่วยเหลือแก่พี่น้องประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกด้วยนะคะ